วันนี้งานบุญวันนี้มันไก่อบฟางมื้อนี้เอามันเป็นไหนเบิ่งเด้อฟางเด้อเนี่ยฟาง
ถ่ายได้กันแล้วบ่ถ่ายแล้วบ่
เอายกให้ก่อนนะบ่เท่ายกให้เอาก่อน
โอ้ตาย
เอาไม่
บ่ได้มันยกออกไปได้ปิดล่ะ
เออปิดเอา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 ไม่พี่น้องเลยเดี๋ยวว่ากันว่าเอาอบเลยเอามารับสุกเลยจะเบิ่งกันว่ามันสุกตรงไหนมื้อนี้อบไก่
ตายตายตาย
มื้อนี้สูตรพระหนองนี่เบิ่งหน้าผู้สาวหนอง
ผู้ซอยผู้ซอยเลย
ผู้ซอยเจ้าแก่สิง ผู้ซอยนี่ สูตรไก่อบฟางมื้อนี้มันเป็นไหนลองเบิ่งเอา
มันสิไหม้ก็คือหรือบ่ไหม้
มันสิไหมหรือว่ามันสิเป็นตะกินเนาะมื้อนี้เอาเบิ่งกับพี่น้องเอ้ยติดตามส้มเอาตอนต่อไปเอาไปเรื่อยๆเบิ่งกันยาวๆมื้อนี้คลิปนี้เฮา บุญบ้านเฮามื้อนี้เอาบิดเราเบิ่งดูเป็นจังได
ไลฟ์สดใหญ่
ไก่เฮามันสิเป็นจังไดเนาะเอา
บ่เป็นแต่ไหม้บ่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องบ่มีหยังไหมเอาเลย
บ่ ไปเลย
ตามสบาย
เอาได้บ่นี่
จุด
แล้วบ่เนาะ
เออเอารถ
จุดวางเพลิงวางเพลิง เอาหน่วยวางเพลิงเฮาก็มีบาดเนี่ยเอาหน่วยวางเพลิง
เอารถ
วางสองทางวางสองทางสามทาง
ใช่รถไม่ขุดจุดรถ
นะ ไก่อบฟางเฮามื้อนี้เอาลองเบิ่งนะ
ข้างหัว มึงเอาไปดักเอ้ยหัวมือคาย
โอ้สี่มุมเลยสี่มุมสี่แกะ
เออใช่รถ
ฮะถ้าเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ไฟแดงละไก่อบฟางมื้อนี้
ตั้งนาฬิกาใช่เด้อ
เอา สุกมั้ย
ถูก
บ่ได้สุกเลยป่ะ
เออ
เอาสุกบ่สุกกัน
ยอดไหม
เบิ่งกันเอาบาดนี้
เพราะมันจะฮ้อนมันจะลูกข้างในเนาะ
ฮ้อนลูกฮ้อน
เอาอีกนาทีนึงเจอกันพี่น้องเอ้ยไปเรื่อยๆบ่
<laughs> โอ้อย่าว่าเด้อนาทีหนึ่ง
เอาเบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆบ่ไปเรื่อยๆเอาเยิงกันยาวๆเลยคลิปนี้เฮาไก่อบฟางลองเบิ่งบ่เคยเห็นแต่เทื่อดอกลองเบิ่งว่าเขาว่า
โทรนำลุงหาไหม
มัน แซ่บแท้บ่ไก่อบฟางลองเบิ่งดู
โทรเราอยู่ไงเดี๋ยวเราบ่ห้องเราเครียดอีกเลย
เออเราตัว
เครียดเลย
โทรไปได้มีเบอร์ก็โทรไปตัว
มีเบอร์อยู่
โทรศัพท์อยู่เป็นเมีย ป้า
เรามีเบอร์เราก็โทรไปตัวค่อยบ่มีเบอร์เราดอก จะเบอร์เขาบอกเสือ
คอยโทรนำตามเจ้าลุงน้องหา
เบอร์เจ้าบ่37ลงท้ายนะ
เบอร์ไม่เท่าเจ้า
บ่โทรไปบ่ค่อยติดจักเทื่อซะดอกโอ้ย
โอ้เราบ่หลับเนาะ
บ่
ส่วนเราจะกินเหล้านะเราบ่หลับเลย
อ๋อกูบอกอันนั้นต่างความเขาแล้ว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เฮ้ย สุกอยู่สุกอยู่เนาะ
เอาติดตามชมตอนต่อไปพี่น้องไปเรื่อยๆยาวๆ คลิปนี้เฮาสิลองเบิ่งว่ามันสุกบ่สุกเอาเฟืองประมาณเท่าโตเอาเท่าโตปิดเด้อ
โอเค
เฟืองเท่าโตปิดเด้ ครับ
จะไปเคลียร์จะอยากมันเด้อ
ฮะ
เอาสูตรนี้หมูมีเคี่ยสูตรนี้
แต่เราว่าสุกสุกเลย
สุกเราว่าเอาลองเบิ่งลองเบิ่งเฟืองมันหมดแล้วบัดนี้เฟืองมันหมดแล้วปล่อยเวลามันถม ผมจังหน่อย
ฮะ เทื่อเดียว
เธอเดียวเราอะสูตรนี้เธอเดียว เธอเดียวมันบอก
เอาเทื่อเดียว คันใช้เรื่อยๆไม่
ไม่
<laughs>
ทุกอยู่บ่
คะแนนอย่าเคี่ยมันเด้อ อย่าเคี่ยมัน คันเคี่ยนี่ไม่
ไม่เอาสูตรนี้เอาแน่นอนเอาสูตรนี้สูตรแล้วแล้วเลยต่อไปถ้าสุกเด้บ่สุกเลย
<laughs> บ่สุก
จะเฮ็ดไหม
เฮ็ดไหม
เอาเราเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยติดตามชมตอนต่อไป เราเบิ่งกันเอาบ่เคยเฮ็ดคือกันนี่ก็งมคือกันนะ
ไปเปิดเพลงฟังยอมเมีย
ไลฟ์สดเสีย
เพลงลาว
บอกแล้วเอฟทำคลิป YouTube ที่ลง YouTube ไก่อบฟางพี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้เนาะบัดนี้ไก่
เฮาอะ นี่เฮาอา ศัยไฟตัวนี้นะสิน
โอ้ไฟตัวนี้มันสิขมเนาะพี่น้องเนาะโอ้ไฟตัวนี้มันสิว่าแต่ไฟเฟือข้างในมันสิขมเหมือนนะแดงๆไปเรื่อยๆจากมันสิไหม้เลยมันสิขมเด้อเราเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งกัน
ใกล้มาก
เบิ่งกันยาวๆคลิปนี้ไกลบ้านเด้ไกลบ้านเด้เนี่ย ควันไหม้ตัวๆปันจุดเตาถ่าน <laughs> ปันจุดเตาถ่านเอาแบบบ่ต้องตัดต่อเลยเอาแบบสดๆไปเลยดิเอาต่อไป เบิ่งกันจ้าๆเลยว่ามันสุกหรือมันดิบเพราะ เฟืองก้อนนึงเหลือคำนี้ใส่น้อยเดียวนี่บ่ได้ใส่หลายเลย ใส่ประมาณว่าง คืบนึงนี่แหละเฟือง
บ่คือ
นี่สูตรเพิ่นเจ้าแก่สิงเพิ่นจัดการให้เพิ่นว่า เอาเบิ่งกันเบิ่งกันส่วนเจ้าขอ
โอ้ ตอน
งเมนูเอา
นี้ถ้า ไฟมันดับแล้วเจ้าฟังเสียงพดออกออกออกเด้อ
โอ้ มีการโพสต์อีก
มีการพดทางใน
โอ้มันฮ้อนบ่ได้ไหน
มันฮ้อนเด้
ไฟนี่มันห่มอยู่ทางในเนาะ
ไฟห่มทางใน
โอ้แต่ว่ามันไหม้อยู่บ่ไหม้เนาะมัน
มัน คันตั้งเวลาถึงสิบ่ไหม้เหลืองงาม
โอ้ เหลืองแต่ว่าเจ้าที่อ่ะพอเราไป
จัก10 นาที
10 นาที
เฮามันเกินแล้วบ่นี่
บ่
ยังบ่ฮ้อนนาทีนึงยัง
บ่ไป
วิดิ
บ่ฮ้อนนี่
ฮะ
วิ
โอ้
10 วินาที
บ่เลย
บ่
นาที
นาที เอานี่ยังบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ยนี่ห่างกันนาทีกว่าๆนี่ เฟืองมันหมดแหละ
โอ้ลมพัดนี่คักเนาะ
โหปั่นไม้เตาถ่านเนาะปั่นเผาเตาถ่านเบิ่งก็รับนะพะนะ
เอ๊ะ
ปั่นไม้ตำถ่านมัน
บ่แม่นแล้ว
อ๋อมีอันแอลกอฮอล์เฮาลานของอัน
สืบเลยสืบ
ให้รับแกเส้น
เราขาวก็เรามาสืบ
โอ้ย
มื้อนี้
อย่าโฆษณานั้นครับ
โอ้ โฆษณา
บ่ได้โฆษณาแล้วมักม่วนมักซื่นไปเรื่อย
ลวกมือเลย
บอก
ๆเอาเบิ่งพี่น้องนี่มันเป็นสิไหม้หรือมันสิสุก
คนบ่เคยเฮ็ด
ไข่กบอยู่ขอไปดูไปนี้
ได้ดูดินะ
โอ้ยควันปั่นเตาถ่านเหมือนกันโอ้ยมือเบิ่งปะนะปะนะ
หม้อนะ หม้อหนึ่ง
โอ้ยเบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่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 งขนาดโอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดวะแต่เบิ่งมันสิสุกมันสิไหม้เนาะบาดนี้ ฟังเสียงฟังเสียงโอ้มีการฟังเสียงอีกพี่น้องเอ้ย
ปิดมันดีดแล้วได้จาน
คนน่ะคนน่ะฟังเสียงเป็นอะไร มันเดือดอยู่บ่เนี่ย
เดือดเดือด
ยังไม่ได้
ยังไม่เดือดเอาเฟืองใส่อยู่บ่เฟือง
เดือด บ่อย่าใส่เลย
พอพอดีนะพอดี
ไม่เลยไม่เลย
ไม่
อ๋อต้อง เอามันสิแซ่บดูบ่โอ้เบิ่งใกล้ๆโอ้ไฟฮ้อนขนาดพี่น้อง
มันก็ห่มไปเรื่อยเนาะ เพราะเราเห็นมา เราเห็นมาหลายแล้วเพราะเราเห็นมาหลายแล้ว
ป๋าโต เห็นมาหลายเทื่อได้สูตรนี้มันได้ผลสูตรนี้
จนลูกสาวติดใจนะไก่อบฟางไก่อบติด
อ่า
เดี๋ยวว่าเด้อลูกสาวแก้วเราเขา
นะเบื้องหลัง
อีนิ่งเหรอวะ
นี่นะ
สูตรนี้โอเคเนาะสูตรนี้ เอาเบิ่งกันต่อไปเรื่อยๆ เบิ่งกันยาวๆเลยพี่น้อง สูตรอบไก่ไก่อบฟางเอิ้นไก่อบฟางแบบบ้านๆนะ
ค่อยบ่มั่นใจน้ำเพื่องนี่เพราะว่าคันเป็นเพื่องโคนเพื่องมัดแล้ว เพื่องกัด
เสริมตัวเสริมหมดเลย
บ่จ้า
เช็ดตัวลุงหางไหม
เช็ดเธอลุงหาง
สูตรนี้เป็นแซ่บบ่
เดี๋ยวว่าบ่นำบ่ยัง ง่ายเลย
เอาเบิ่งพี่น้อง ขนาดนั้นไฟขนาด โอ้ยใหม่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยสิได้กินบ่เนาะนี่เบิ่งดูมันสิใหม่ มันสิเป็นไก่ลิโก้หรือสิเป็นไก่สุกเนาะไปนะ โอ้เป็นแต่แซ่บขนาดเลยเนาะเอ้ยพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนะพี่น้องเด้อเป็นแต่แซ่บขนาดเลย อ๋อ
อันนั้นอย่าไปเคลียร์มันเด้อ
โอ้หมูมีเคลียร์หมูมีเคลียร์
เพราะมันจะห่มไปเรื่อย
อ๋อเบิ่งกันพี่น้องไปเบิ่งกันยาวๆได้7 นาทีแล้วเบิ่งไปยาวๆอ่ะมันจะสุกเลยล่ะมันสิเกี่ยวนึงมันสิสุกลองเบิ่งกัน
สุก
บ่ต้องมีการตัดต่อเลยนี่เอาแบบ
ทุกคนเข้าไปซูนไปเดี๋ยวยังมือยังโพงอยู่เนาะมือโพงอยู่
โอ้มือโพงเลยใบปิดหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ย
อันนี้ สุกยังไงก็สุก
โอ้เป็นจะแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ซิง เพลงว่าเพลงยอมเมียนั่นนะเพลงเรา
เอาเจ้าเอาโทรศัพท์เจ้าเที่ยวเข้าไปแล้วค่อยไลฟ์วางไว้
คอยเป็นเบอร์เราได้ลงหา
กินเลือดแตงเงินเสียว ครับเด้อ
เจ้าของสูตรเมนูนะครับเด้อ
บ่
เจ้าของสูตรเมนูนะครับ
บ่อายเพิ่นอาย
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออบไก่อบฟางเราเบิ่งเด้อ โอ้คักขนาดนี้พี่น้องเอ้ย กินน้ำกันมื้อนี้แซ่บๆถ้ามันสิไหม้หรือมันสิสุกเด้อเราเบิ่งกันเอาหากระเฮ็ดใหม่มือแรกได้มื้อนี้ เบิ่งกันยาวๆเลยบ่เนาะเจ้าของเมนูนาน เชียร์อยู่บ่เรา
โอ้มันบ่คือเครื่องอันนี้
บ่ เปิดบ่เปิดอยู่บ่
บ่
บ่เปิดน้อง เอาเบิ่งมันโหมกันพี่น้องเด้อเบิ่งไฟมันนะพี่น้องเฟืองมันเหมือนตะหึงในไฟมันมีแดงข้างในอยู่ป้า
โอ้
โอ้มันสิแสบอยู่มั้งข้างในมันหมดฟังเสียงดูบ่เนาะฟังเสียงดู เป็นไง
พดอยู่
พดอยู่มันบ่เป็นแต่สุกบ่ไก่ครับ
สุก
สุกหรือไม่
สุก
เอาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย จะทั้งสุกทั้งใหม่เอาเบิ่งกันน่ะทั้งในเบิ่งอีกจัก2 นาทีเนาะ2 นาทีผู้ดีไฟแดงมันดับพี่น้องนี่เบิ่งไฟนี่ไฟมันแดงดับนี่ไม่ได้ผลเลยอันนี้ข้างนอกมันดับแล้วมันดำๆนี่มันผมมันอยู่
ก็ยัน ตัวนี้มันคือ มัด ชาติเก้าคอยเห็นไฟที่หู
อ๋อนี่ล่างของอัน ล่างของอันนั่นนี่แหละมันจะมักม้วนนี่ โอ้โย
เบอร์ต้องหานะแม่โทรหาเราเลย
โอ้ย บ่มีน้ำ
อ๋อเครื่องคือหุ่มแต่ทางถึง
อ่ะเบิ่งพี่น้องเอ้ยเจ้าเซียนเป็น ผมแล้ว ลองเริ่มเกียร์แล้ว เดี๋ยวนี้มีเวลาประมาณนาทีกว่าแล้วเอา
ไกลๆนี่ละ
ใกล้แล้วใกล้ความเป็นจริงแล้ว บ่ไหม้แล้ววะเรา
บ่ไม่
บ่ไหม้เนาะอ้าวสู้นี้บ่ไหม้แล้ววะ ลองเบิ่งพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดคือกันครั้งแรกครั้งแรก เคยถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งแบบเป็นไก่อบปิดมันสุกหรือบ่สุกบางคนก็ว่าไหม้บางคนก็ว่าบ่ไหม้เอาลองไปแบบสูตรแบบบ้านๆเฮาเลยบ่ต้องกะเวลาบ่เลยเดี๋ยวเพื่องหมดแม่นเอากินโลด
เออมันหบอยู่ไปหบนี่ละ
ปล่อยมันโถมไว้กับพี่น้อง ปล่อยมันโถมกัน
ไป เปิดเพลงลาวนะฟัง
พี่น้องเบิ่งแล้วมันไฟมันอ่อนโพดก็เลยเอาเฟืองใส่อีกรอบนึง เฟืองใส่อีกรอบนึงมันไฟมัน อ่อนแล้วบ่ค่อยสุกปานใด ก็เลยเอาเฟืองใส่อีกรอบนึงเอาเราเบิ่ง เอาเฟืองใส่อีกรอบนึงพี่น้อง ไก่มันบ่ค่อยสุกยังบ่ได้เปิดดอกแต่ว่าเดาเบิ่งว่ามันโอ้คือสิบ่สุกว่ะ แต่ว่าเปิดข้างในบ่รู้บ่แน่อาจสิไหม้ก็ได้เฮาก็ยังบ่ได้เปิดเบิ่ง <laughs> ถ้าเบิ่งกันไปยาวๆเอา เอ้าถ้าสองแรกสองก็มีบัตร
มันบ่คือเฟืองมัด
เดี๋ยวมันเหมือนไว้ต้องผมให้สองเทื่อสามเทื่อ
เออ พยันไหม
เพื่องัดนะมันจะห่มมาเรื่อยๆเด้
เออ
มันหนาเด้อันนี้มันบางเนาะ
มันหนามันบาง พอหลง
เพราะว่าบทสูงค่อยว่า
สุก พยันแต่ไหม
จักอีหยังไง เดี๋ยว
สุกเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แล้วก้องเบิดแล้ว
เป็น11
แบตเตอรี่ต่ำแล้วเพิ่นว่า
แต่มันไล่มันได้อยู่
โอ้ เอาลุงเปิดครับลุงเปิดครับผมพี่น้อง
ดำดำ
สุกหรือบ่สุก
ดำ
โอ้โห ผู้ดีพี่น้องเอ้ยผู้ดีกินเลยพี่น้อง
ไม่เกียมเลยบ่
ไม่น้อยเดียวไม่ได้พอดีกินพอดีกินพอดีกินพี่น้องเอ้ย
จะให้ขี้เหงื่อลงเดินน้ำซุป
อบประมาณ19 นาทีพี่น้องเอ้ย
พอดีพอดี